เมื่อวันพระที่ผ่านมา ณ ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดพิธีบุพเปตพลี ครั้งที่ 10/2566 เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล อาราธนาธรรม และสวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรไทยธรรม แด่คณะสงฆ์ ซึ่งพิธีบุพเปตพลี เป็นอริยประเพณีที่ชาวพุทธสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล นิยมทำบุญกันในวันพระใหญ่ และการมาทำบุญในครั้งนี้ยังเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญู ระลึกถึงความดีของบุพการี ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหายและผู้มีพระคุณ และยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป นอกจากนี้คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนยังได้ร่วมพิธีถวายสังฆทาน พร้อมทั้งได้ร่วมพิธีปล่อยปลา เพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ครั้งที่ 38/2566 จำนวน 80 กิโลกรัม โดยทางศูนย์ได้จัดพิธีปล่อยปลาหน้าเขียง ตั้งแต่ต้นปีพุทธศักราช 2566 รวมจำนวน 3,610 กิโลกรัม โดยพิธีกรรมงานบุญตลอดทั้งวัน สร้างความปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสมาร่วมสั่งสมบุญในครั้งนี้ค่ะ